หวนรับงานบันเทิงหลังทำตัวว่างจนสามีไล่ เปิดชีวิตหลังแต่งโดนัท เผลอหลุดปากบอกมีลูกแล้ว ทั้งรักทั้งหลง ห่างหายจากวงการผันตัวมาทำงานเบื้องหลังสำหรับสาวโดนัท มนัสนันท์ ซึ่งในปีนี้โดนัทได้กลับมารับละครโดยล่าสุด ได้ออกมาอัปเดตว่าปีที่แล้วที่ไม่ได้รับงานแสดงเลย ทำงานเป็นเหมือนคนบ้างานมาหลายปีกระทั่งปีที่ผ่านมาสาวติสมากความสามารถ ตัดสินใจเบรกงานละครยาวๆ เพื่อใช้เวลากับสามี ตามจำนงอาสาแบบจุกๆ ด้วยการจัดทริปด้วยกัน ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งเสิร์ฟรูปคู่สุดสวีทที่ทั้งหวาน มุ้งมิ้งราวกับเพิ่งจีบกันใหม่ๆ ซึ่งดูภาพรวมแล้วอาจจะมองเป็นเรื่องที่ดีที่สามีภรรยานั้นมีเวลาอยู่ด้วยกัน แต่ไม่ใช่กับคู่นี้แน่ เพราะล่าสุดสาวโดนัทเล่าว่า เจ้าตัวนั้นถูกคุณสามีไล่กลับไปทำงาน คาดว่าอีกฝ่ายคงไม่ชินที่เห็นตนอยู่บ้านว่างๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ตัดสินใจเบรกงานเพราะอยากมีเวลาให้กับสามี แต่ไปๆมาๆดันมีเวลาว่างเกินไป ตอนนี้จึงได้บาลานซ์ชีวิตใหม่และกลับมารับงานแล้ว มีไฟในการแสดงจากบทดีๆที่เข้ามา ก่อนจะออกปากยอมรับว่าก่อนหน้านี้เหนื่อยจนอยากหันหลังให้เบื้องหน้า แต่พอไปทำเบื้องหลังเต็มตัวก็รู้ว่าเหนื่อยกว่าเบื้องหน้ามาก แม้จะแต่งงานมาเกือบสี่ปี แต่ก็ยังไร้วี่แววว่าจะมีทายาท ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าคุยกับสามีตั้งแต่ตอนแต่งว่าอยู่กันสองคนก็อบอุ่นดีแล้ว ก่อนจะเปิดตัวว่ามีลูกแล้ว แต่ไม่ใช่คนนะ เป็นน้องหมาที่โดนัทและตามนั้นรักเหมือนลูกแท้ๆ พยายามหากิจกรรมให้ทำและส่งไปเรียน บอกเคยคุยกันว่าถ้าลูกยังไม่มาก็เลี้ยงหมาไปก่อน จนตอนนี้ได้ตกหลุมรักไปแล้วจ้า